เคยคิดกันไหมครับว่าการออกแบบดิจิทัลดีๆ เนี่ย มันก็เหมือนกับการสร้างตึกเลยนะ คือต้องเริ่มต้นจากพิมพ์เขียวที่แข็งแกร่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวที่ว่านี้กัน ว่าหัวใจของการออกแบบเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้ใช้งานเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มกันที่ปรัชญาที่สำคัญที่สุดกันดีกว่าครับ เราไม่ได้ออกแบบเพื่อหน้าจอ แต่เราออกแบบเพื่อผู้คน เอ๊ะเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมประโยคเรียบง่ายแค่นี้ ถึงเป็นหัวใจของการออกแบบเลย ก็เพราะมันคอยย้ำเตือนเราอยู่เสมอไงครับ ว่าเป้าหมายสูงสุดน่ะ ไม่ใช่แค่การสร้างหน้าจอสวยๆ แต่คือการตอบสนองความต้องการจริง ๆ ของคนเรานี่แหละ แล้วศาสตร์ที่เขาศึกษาเรื่องนี้กันอย่างจริงจังเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรกันนะ คำตอบก็คือ Human Computer Interaction หรือ เอช ซี ไอ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เอาวิทยาการคอมพิวเตอร์ การออกแบบ และก็จิตวิทยา มารวมกัน เป้าหมายก็เพื่อจะสร้างเทคโนโลยี ที่เรารู้สึกว่ามันใช่ ใช้งานง่าย เป็นธรรมชาติ แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตเราได้จริง ๆ และนี่ก็คือแผนผังการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มกันที่ปรัชญาออกแบบเพื่อผู้คน ไปสู่พิมพ์เขียวที่ประกอบด้วยเสาหลัก สาม ต้นของการออกแบบ โดยเราจะเจาะลึกไปทีละเสาเลยนะ ทั้งโครงสร้าง ปฏิสัมพันธ์ และสุนทรียศาสตร์ ก่อนจะปิดท้ายด้วยแนวคิดที่ว่า พิมพ์เขียวนี้มันต้องพัฒนาอยู่เสมอ เอาละครับ มาเข้าเรื่องพิมพ์เขียวของเรากันเลยดีกว่า ทุกการออกแบบที่ยอดเยี่ยมเนี่ย มันต้องตั้งอยู่บนรากฐานที่มั่นคง ซึ่งก็คือเสาหลัก สาม ต้นนี้เองครับ แล้วเสาหลัก สาม ต้นที่ว่านี้มันมีอะไรบ้าง ต้นแรกก็คือโครงสร้างครับ เปรียบเหมือนการวางรากฐานให้มั่นคงเลย ต้นที่ สอง คือปฏิสัมพันธ์ ที่จะคอยสร้างเส้นทางให้เราใช้งานได้ง่าย และต้นสุดท้ายคือสุนทรียศาสตร์ ที่จะช่วยสื่อสารผ่านความงามอย่างมีความหมาย โอเค เรามาเริ่มกันที่เสาต้นแรกกันเลย โครงสร้างซึ่งก็เปรียบได้กับแผนผังและฐานรากของอาคารเลยครับ แล้วเราจะสร้างโครงสร้างที่ดีได้ยังไงล่ะ จริง ๆ มันมีหลักการง่ายๆ แค่ สอง อย่างเองครับ อย่างแรกคือ การจัดกลุ่มหรือ grouping เหมือนการจัดของในลิ้นชักนั่นแหละครับ เอาของที่เกี่ยวข้องกันมาไว้ด้วยกัน และอย่างที่ สอง คือ การจัดแนวหรือ alignment ที่จะสร้างเส้นทางให้สายตาเรามองตามได้อย่างเป็นระเบียบทำให้เราเข้าใจข้อมูลได้เร็วขึ้นเยอะเลย อ่ะ ลองดูตัวอย่างนี้กันชัดๆ เลยครับ สังเกตเห็นความต่างไหมครับ ทางซ้ายเนี่ย แค่เราแยกข้อมูลการเรียกเก็บเงินกับการจัดส่งออกจากกัน ก็เข้าใจได้ทันทีเลย ส่วนทางขวา แค่จัดแนวข้อความให้ตรงกัน รายชื่อที่เคยดูยุ่งๆ ก็กลับอ่านง่ายสบายตาขึ้นมาทันที เห็นไหมครับ พลังของการจัดวางมันเป็นแบบนี้นี่เอง แต่ว่าโครงสร้างที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งที่เราใส่เข้าไปอย่างเดียวนะครับ มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเว้นไว้ด้วย ดังคำกล่าวที่ว่า สิ่งที่คุณเว้นว่างไว้ก็สำคัญไม่แพ้สิ่งที่คุณใส่เข้าไป ไอ้เจ้าพื้นที่ว่างหรือ white space เนี่ย มันไม่ใช่แค่ที่ว่างเปล่าๆนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลย ลองนึกว่ามันเป็นเหมือนการเว้นวรรคในงานออกแบบดูสิครับ มันช่วยแบ่งแยกส่วนต่างๆ ให้ชัดเจน จัดกลุ่มสิ่งที่เกี่ยวข้องกัน และที่สำคัญก็คือ เน้นสิ่งที่เราอยากให้คนเห็นเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยให้สมองเราไม่ต้องทำงานหนักเกินไปไงครับทำให้ใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลย โอเค พอเรามีโครงสร้างที่แข็งแรงแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วคนจะเข้ามาใช้งานพื้นที่นี้ยังไงล่ะ นี่แหละครับ คือหน้าที่ของเสาต้นที่ สอง ปฏิสัมพันธ์ ซึ่งก็เปรียบเสมือนประตู ทางเดิน แล้วก็สวิตช์ไฟในบ้านนั่นเอง หัวใจของเสาต้นนี้คือคำถามง่าย ๆ เลยครับ คนที่เข้ามาใช้เนี่ย เขารู้ไหมว่าต้องทำอะไร โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดเลย การออกแบบที่ดีคือการทำให้ผู้ใช้บรรลุเป้าหมายได้อย่างลื่นไหลที่สุดครับ แล้วเราจะทำแบบนั้นได้ยังไง คำตอบมันอยู่ในสองเรื่องนี้ครับ อย่างแรกเลยคือ สิ่งที่มันช่วยบอกใบ้หรือ affordances คือการที่รูปทรงของบางอย่าง มันบอกเราเป็นนัยๆว่าต้องทำอะไรกับมัน เช่น เราเห็นลูกบิดประตูก็รู้ทันทีว่าต้องจับและหมุน หรือดึง อีกอย่างคือความชัดเจนครับ ในโลกดิจิตอลก็เหมือนกันเลย แค่เราใส่กรอบรอบช่องกรอกข้อมูล มันก็เหมือนเป็นการบอกใบ้ว่า คลิกที่นี่สิ และแล้วพอโครงสร้างเราแข็งแรง การใช้งานก็ง่าย ก็มาถึงเสาต้นสุดท้าย ที่จะทำให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือเรื่องของสุนทรียศาสตร์ครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะ แต่มันเปรียบได้กับการตกแต่งภายใน และความน่าดึงดูดของอาคาร ที่ช่วยสร้างบรรยากาศและสื่อสารกับผู้ใช้งานได้ ประเด็นสำคัญเลยก็คือ ความงามไม่ใช่แค่การตกแต่ง แต่คือการสื่อสารครับ การออกแบบที่ดูสวยงามและเป็นระเบียบเนี่ย มันจะสร้างความรู้สึกมั่นคงทำให้สมองเราประมวลผลข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยนะ ลองดูหลักการพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสมดุลที่ทำให้ทุกอย่างดูมั่นคง ความสมมาตรที่สร้างความเป็นระเบียบ หรือความสม่ำเสมอในการใช้รูปแบบต่างๆ ทั้งหมดนี้มันไม่ได้ทำให้แค่สวยนะ แต่มันสร้างความรู้สึกไว้วางใจ และความเป็นมืออาชีพให้กับงานออกแบบของเราด้วย เรื่องการนำเสนอนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน ลองคิดภาพตามนะครับ ระหว่างตารางตัวเลขแบบพรืดๆเลย กับกราฟแท่งสวยๆ แบบไหนที่เราจะเข้าใจง่ายกว่ากัน แน่นอนว่าต้องเป็นกราฟแท่งอยู่แล้ว เช่นเดียวกับเรื่องสีเลยค่ะ การเลือกใช้สีที่มีคอนทราสต์เหมาะสม จะช่วยให้อ่านง่ายสบายตา และไม่ทำให้คนใช้ต้องหรี่ตามอง เห็นไหมครับว่าการนำเสนอมันส่งผลโดยตรงเลยจริง ๆ ด้านซ้ายเนี่ย กราฟแท่งมันช่วยให้เรา get ข้อมูลได้ในพริบตาเดียวเลย ส่วนด้านขวา แค่เลือกคู่สีผิดนิดเดียว ก็อาจจะทำให้คนพลาดข้อมูลสำคัญไป หรืออาจจะหงุดหงิดจนเลิกใช้ไปเลยก็ได้นะ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้ถึงสำคัญมาก เอาละครับ เดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้ว ต้องบอกว่าพิมพ์เขียวที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เอกสารที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะ แต่มันคือพิมพ์เขียวที่มีชีวิตครับ การออกแบบที่ยอดเยี่ยมมันไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันคือวงจรที่หมุนไปเรื่อยๆ เราออกแบบ สร้างต้นแบบ เอาไปประเมินผลกับผู้ใช้จริง แล้วก็นำสิ่งที่ได้เรียนรู้กลับมาออกแบบใหม่ เราทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานั้นตอบโจทย์ผู้ใช้ได้ดีที่สุดจริง ๆ ค่ะ ดังนั้นนะครับ ถ้าจะให้สรุปก็คือ ส่วนต่อประสานที่ยอดเยี่ยม มันก็คือส่วนผสมที่ลงตัวของ โครงสร้างที่ชัดเจน ปฏิสัมพันธ์ที่เข้าใจง่าย และสุนทรียศาสตร์ที่มีเป้าหมาย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทั้งหมดนี้ต้องถูกขัดเกลาผ่านกระบวนการที่รับฟังเสียงของผู้ใช้เป็นหัวใจสำคัญเสมอ และสุดท้ายนี้ข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ให้ออกแบบอย่างมีเป้าหมาย สร้างเพื่อผู้คนและปรับปรุงด้วยหัวใจ เพราะนี่แหละครับ คือแก่นแท้ของสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ